ราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์แฟนรักแฟนหลง แฟนชอบแฟนรักคุณมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครก็ตามที่มีปัญหาระหองระแหงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะ return มีเกณฑ์ที่จะกลับมาคืนดีกันได้อย่างแน่นอนนะครับเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะครับนะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันนิดนึงนะครับ แต่ก็กินน้ำมาก่อน ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบมาเริ่มกันที่ราศีแรกนะครับ ได้แก่ชาวราศีพฤพฤษภครับ ราศีพฤษภเนี่ย จะมีแฟนรักแฟนรักแฟนหลงนะครับ มีเกณฑ์ที่อะไรอะไรที่ติดขัดจะดีขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ราศีที่สองนะครับ ได้แก่ชาวราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์จากที่ชนกันในเรื่องของคำพูดประโยคหรืออะไรต่างๆนะครับ คราวนี้ก็จะบางลงเขาจะรักคุณมากขึ้นเขาจะใส่ใจและเข้าใจคุณมากขึ้นครับ ราศีที่สามนะครับ ได้แก่ชาวราศีอะไร ชาวราศีกันนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันเนี่ยจากความไม่เข้าอกเข้าใจกันในหลายๆเรื่องนะทัศนคติอะไรเงี้ยจะเบาลงนะครับ ส่วนคนรักเก่ามีเกณฑ์จะกลับมาด้วยนะ ชาวราศีกันนะครับ และราศีสุดท้ายนะครับนะพลาดไม่ได้เลยนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากให้ความรักดี คุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มราศีนี้ก็ตามนะครับ รับบทสวดแก้กรรมตรงนี้ได้ฟรีนะครับนะมา ที่เหลือนะครับ ราศีสุดท้ายนั่นคือชาวราศีกุมครับ ราศีกุมเนี่ยกุมความทุกข์มานานนะครับ ตอนนี้จะค่อยๆดีขึ้น เขาจะเข้าอกเข้าใจคุณมากขึ้น และช่วยเหลือคุณมากขึ้น เพราะฉะนั้นลองเลยนะ เป็นกำลังใจให้ขอให้ความรักที่ดีๆ เกิดขึ้นกับคุณครับ ติดตามอาจารย์แบงค์ไม่พลาดแน่นอน